ไปถ่ายทำพวก
อืม
YouTube ต่างๆเนาะเพราะว่า
ครับอืม
เราเป็น YouTube พเนจรมาก็นานพอดู
อืมครับ ครับก็คือว่าสถานที่ตรงนี้เนาะพ่อเวลาพ่อมาถ่ายทำก็จะมาทำสถานที่ตรงนี้นะครับ
<laughs> ก็เลย ลองดู ทำตรงนี้ครับ
อืม ก็คือว่า
เดี๋ยวก็คงจะมีป้ายเนาะเดี๋ยวก็มีป้าย
ครับครับอ๋อ เป็นเวลาถ่ายทำไลฟ์สดเวลาลงคลิปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ นั่นแหละครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ทิ้งบ้านเก่านะ
ครับ
บ้านเก่าก็ยังอยู่ <laughs> เพราะเป็นบ้านของเราเนาะ
ครับ อืมก็คือว่าเมื่อก่อนนี่พ่อจะไปไลฟ์สดที่ไหนนะครับไปไลฟ์
ก็ ส่วนมากจะเป็นบ้านของคุณยายแต่เมื่อก่อนนี่เป็น
ครับ
YouTube สัญจรก็ไปตามโรงเรียนบ้าง
ครับ
โรงเรียนสิงหะไปที่ห้องทุนคอมพิวเตอร์
ครับ
ให้เป็นที่ห้องทุนไม่ใช่ตรงทีนี้ไปที่ห้องของชั้น3แล้วก็
ครับ
มีตู้ลำโพงอันหนึ่งคอมตัวหนึ่งแล้วก็เขาก็จูงคนตาบอดไปคนหนึ่ง
ครับ อืมก็คือว่าตอนนี้ไม่ต้องไปที่อื่นแล้ว
<laughs> ตอนนี้ ก็ยังไม่รู้นะครับก็ทุกอย่างก็อย่างว่านะเนาะ
อืมครับ
ถ้าสมมติว่า มันอยู่ดีกินสบายหรือว่าอยู่ได้
ครับ
ก็จะอยู่มันอย่างนี้แหละก็ไม่อยากจะเร่ร่อนสัญจรไปไหนหรอกครับ
อืม ครับ อืมครับทีนี้วันนี้ที่แอดมินมานี่ก็อยากจะมาสอบถามแนวทางของคุณพ่อนะครับผมหลังจากวันนั้นก็ได้ไปจุดธูปที่บ้านคุณพ่อเนาะ
ใช่ครับ
ครับที่ว่าแอดมินเป็นคนจุดเหมือนเดิมแต่ คุณลุงเอี่ยมเป็นคนจับให้เหมือนเดิมเป็นเลขธูปเนาะนะครับก็เป็นจะเป็นในลักษณะเดิมทีนี้ หลังจากวันนั้นมาแล้วเนี่ยเขาได้มาบอกอะไรพ่อเพิ่มเติมไหม
เขามาบอกให้ระวังไอ้เขาบอกว่าให้ดู
ครับ
ไอ้ที่ว่าจุดไว้เนี่ยให้ดี
อ๋ออันนี้คือคืนแรกที่เข้ามาใช่ไหมครับ
นะฮะ คือคืนแรกที่เข้ามานะครับ
ครับ
ก็ถามครูเป้าได้ครับเพราะว่าตอนคืนแรกที่ผมมานอนตรงนี้น่ะ
ครับ
ที่บ้านผมไม่มีหมาหอนนะที่ตรงนี้แต่ที่นู่นนะหอนตอนนี้
ครับ
<laughs> เสียงดังเลยละครับ
ครับ
ทีนี้พอเลยพอประมาณสักตีสี่ผมลุกขึ้นพอดีตีสี่ตีสามตีสี่นั่นแหละ
ครับ
สวดมนต์เสร็จอธิษฐานแล้วก็เขาก็มากระซิบที่หู มาอยู่ตรงนี้ไม่บอกกัน
อ๋อ
แล้วถ้าน้องๆไปหาที่นั่นน่ะเขาจะจุดธูปยังไงเพราะเรายังไม่ได้จัดสถานที่อะไรดีเลย
ครับ อ๋อครับ
อ้าว ก็เลยถามเขาว่า แล้วมันมาตรงไหนล่ะไอ้เลขธูปที่ว่าเนี่ย เผื่อน้องๆเขาจะโชคดีกันบ้าง
ครับ
ไม่ใช่แต่เฉพาะแอดมินและทีมงานช่องสามช่องที่มานี่นะก็อาจจะต้องมีหลายๆคนพี่น้องเราหลายๆคนน่ะ
ครับ
ที่ดูอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ก็บางคนก็เห็นหน้าตาเอี่ยมไม่ชักจะเบื่อแล้วโทรศัพท์บางทีก็ไม่ติด
<chuckles> อืมครับก็ธรรมดานะพ่อเนาะบางทีก็ไม่ว่างนะครับผม
นั่นแหละ นั่นแหละ วันนั้นมีคุณยายท่านหนึ่งบอกโอ้ทำไมโทรติดยากขนาดนั้นบอกผมกำลังตัดไอ้ตัดต่อวิดีโอไอ้นั่นอยู่ครับตัดต่อเสียงให้เขาอยู่ไอ้ตาบอดตัดต่อได้ยังไงเอาก็ไม่รู้ครับตัดได้ยังไง
<chuckles> ครับยังมีคนสงสัยนะพ่อเนาะ
ก็ธรรมดา
ครับ ครับมันเป็นความสามารถของพ่อนะครับผม
มันเป็นธรรมดาที่ว่าเขาจะสงสัยพอดีไอ้แต่นี้เขาก็เลยมาบอกว่าให้ดูเลขธูปตรงนั้นให้ดีนะ
ครับ
ดูตรงนั้นน่ะ ไอ้เลขตัวนั้นแหละเขาว่าอย่างนี้นะครับ
อันนี้คือคืนแรกใช่ไหมครับพ่อ
คืนแรก
อ๋อครับ
คืนแรกผมก็ไม่เท่าไหร่จะติดต่อนิวก็ไม่กล้ากวนเขามันน่าจะเป็นการกวนว่าอย่างนั้น
ครับครับ
ก็เลยน้องเฉยๆเถอะเดี๋ยวยังไงก็ใกล้ๆแหละพอคืนที่สองก็มาบอกอีก
ครับ
มาบอกอีกอย่างนี้แหละไอ้บอกคำเดียวนี่แหละ
ครับ
ก็ให้นึกให้ดูเอาไว้ แต่ก็อย่าประมาทให้ดูเอาไว้เขาว่าอย่างนี้นะครับ
อืมอย่าประมาทให้ดูเอาไว้
มันอาจจะพลิกเขาว่าอย่างนี้พลิกไปพลิกมาเราไม่รู้เขาว่าอย่างนี้
ครับ ครับ
เหมือนเลขตุ๊กแกนะเอา
ครับ
ทำไปทำมา <laughs> มีหลายคนนะที่พลาด มีหลายคนที่ได้
ครับ
เขาว่ากันอย่างนั้น
แต่ว่าเพิ่นก็บอกแม่นอยู่เนาะ
อืม
เขาบอกตุ๊ก
ตุ๊กแก ร้องสองครั้งสามครั้ง
ร้องสองครั้งกับสามครั้ง
ครับ
ปกติตุ๊กแกมันจะร้องมันจะมีแต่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 ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่นี่มันร้องเลยตุ๊กแกตุ๊กแกเลยสามสองครั้งเนี่ย
อ๋อครับ
มันไม่มีอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้มันไม่มีตุ๊กแกมาร้องแล้ว
อืม
มันจะมีเสียงแบบมีเข้ามาบอก ที่เขามาบอกได้เพราะอะไรเพราะเขาเริ่มกระเตื้องขึ้นแล้วอ่ะพี่น้องทุกคนเปิดดวงตัวเอง
ครับ
เปิดดวงทำบุญให้กับตัวเองทำบุญให้กับเขาด้วยอย่างน้อย ไอ้บุญที่เขาได้เนี่ยก็เหมือนกับคุณแม่ดวงเนี่ยคดข้าวให้ผมจานหนึ่งใช่ไหมแต่คุณแม่ดวงเนี่ยมีข้าวเป็นหม้ออยู่ตรงนั้นน่ะมันก็มากกว่าที่เราที่เขาก็
ครับ
พอข้าวหมดจานก็เอาอีกอย่างนี้
ครับ
มันก็เริ่มจะอิ่มเริ่มจะกระเตื้องขึ้นมาเสียงเขาก็เริ่มจะชัดเจนขึ้น
อื มครับ ครับ
นะครับ
อืมคือก็วันนั้นแอดมินก็ไป เนาะอันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถวายผ้าไตร
ถวายผ้าไตรแล้วก็อุทิศส่วนบุญให้เขาอยู่ครับ
อนุโมทนาสาธุทีนี้แอดมินก็ได้แล้วเดี๋ยวหม้อหนึ่งข้าว
ครับ
ได้บุญเต็มเต็มทีนี้ไอ้พวกที่เราทั้งหมดก็ได้กินข้าวกับจานที่แอดมินทำกับข้าวแล้วหุงข้าวให้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
นี่แหละก็เรียกว่าบุญบุญต่อบุญเติมและบุญตาม
ครับ ครับ
เราบุญตามมาเนี่ยเขาบอกว่า มันไม่มีอะไรหรอกครับโชคเหรอทำไมฉันซื้อหวยแล้วไม่ถูกฉันก็ทำบุญนะแต่ไม่ใช่ครับโชคกับหวยเป็นลาภอะไรลาภลอยใช่ไหม
ครับ
หากสมมุติว่าเราทำจนเต็มดีแล้วนะเหมือนคุณแม่ดวงตักน้ำใส่ถังเต็มแล้วมันจะลอยไปไหนครับถ้าไม่ใช่มาลอยมาหาเราใช่ไหมล่ะ
อืมใช่ครับ
อย่างนี้แหละแต่คุณแม่ดวงไม่ยอมพูดกับผมเลย
แม่ดวงกำลังตั้งใจฟัง
อืมครับ
กำลังตั้งใจฟัง
อืม
นั่นแหละครับ
ครับ อืมก็ FC บางท่านก็คือว่าได้ฟังคุณพ่อพูดแล้ว บางคนก็ว่าคุณพ่อนี่เหมือนพระเลย
ไม่พระหรอกครับจำพระมา
<laughs> จำพระมา
จำพระมา
อืมครับ อืมก็คือ
อย่างผมยังเป็นพระยังบรรลุธรรมยังไม่ได้ เพราะว่า
<laughs> ครับ
ยังต้องพึ่งพา พี่น้องต้องหาให้กินอยู่เนาะ
ครับอืมครับ
ถึงเราจะพอทำอะไรได้แต่เราก็ยังต้องพึ่งพา
ครับ
อย่างเช่นพวกพี่น้องของเราทุกคนที่หรือว่าเรียกเท่ๆว่า FC แต่ผมอยากจะเรียกแบบพี่น้องแบบสนิทกันเลย
ครับ ครับ
นะทีนี้บอกว่ามีอะไรมากมีอะไรเขาก็ให้มาอย่างนี้ว่าพอได้ทำบุญบ้าง
ครับ
ได้กินข้าวดีๆวันนั้นได้กินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเพิ่งได้กินวันนั้นแหละอร่อยที่สุดนะ
ครับ
ก็เพราะอะไรก็เพราะบุญต่อบุญเติมบุญตามทีนี้หัวโชคมันจะไปไหนใช่ไหม
ครับ
ทำไปทำมาพี่น้องอาจจะลอตเตอรี่ลอยเข้ามาในมือพับ ได้มาเลยเต็มๆบางคนอาจจะไม่ได้3ตัวนะ
ครับ
อย่างนิวนี่มีโอกาสที่จะได้6 ล้านนะ
โอ้
เขาว่ากันอย่างนั้น
สา ธุ
ไอ้คนที่เขามาบอกนะเขาว่าอย่างนั้น
ครับ
โอ้
อุ้ย
นะครับเพราะฉะนั้น
โหวิญญาณบ่ค่ะ
6 ล้านเพราะฉะนั้นตั้งใจนะทำบุญต่อบุญเติมบุญตาม
ครับ
ให้มันดีๆนะครับ
ครับโอ้
ค่ะ
แล้วเราจะได้ครับ
ครับ
อันนี้เสียงที่เขามากระซิบแหละเขาบอก
เขาบอกมาอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
เขาบอกอย่างนี้นะเขาออกชื่อเลยนะ
ครับ
สาธุให้แอดมินได้
ออกชื่อด้วย
ออกชื่อนิวนะ
นำเขาแหน่เด้อ
อืมครับ
นิวพารวยเนี่ย
ครับครับอืม
ให้แอดมินได้นำเขาแหน่เด้อเนาะ
ทีนี้ถามว่าไม่ใช่พาแต่ไม่ใช่ไปรวยเจ้าของนะพาพี่น้องรวย นะเขาถึงที่ว่านิวพารวยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพ่อ
ดวงพารวยเนี่ยแม่ดวงแกก็มาแล้วช่องที่สามมาบอกดวงดีดวงดีพารวยว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเราทุกคนนะครับโดยเฉพาะพวกเราทั้ง3คน4คนที่นั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
เรามาร่วมกันทำบุญเปิดดวงให้กับตัวเอง
ครับ
ไอ้บุญที่ให้เสียงกระซิบกับผมเนี่ยให้กับตินภพก็ดีให้กับใครก็ดีก็เหมือนกับแม่ดวงตักข้าวให้พวกเราใช่ไหม
ครับ
ตักข้าวยื่นให้กินเอาเด้อกินข้าวกันเลยแต่ตัวของคุณแม่และตัวของนิวเนี่ย จะได้ข้าวเป็นหม้ออยู่อย่างนี้กินเท่าไหร่ไม่รู้หมดนะ
ครับ
ถึงจะแบ่งใครก็ไม่รู้หมดนะเพราะฉะนั้น
อืมครับ
FC ทุกคนนะครับเรามาทำบุญกันเนาะไม่ใช่ว่าทำบุญปั๊บสาธุขออธิษฐานขอให้ได้ลอตเตอรี่
ครับ
4-5 ใบเดี๋ยวมันมาเองไม่ต้องไปอธิษฐานนะครับ
ครับอืม
อย่างวันนี้วันที่1นี้ผมว่าต้องมีคนโชคดีนะ
ครับ
หลายคนด้วยไม่แน่นะ
ครับ
วันนี้นิวอาจจะนั่งรถแบบนี้มาพรุ่งนี้นิวอาจจะนั่งฟอร์จูเนอร์มารับผมไปเที่ยวก็ได้ใคร
ครับสาธุอาจจะรับฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์พาลุงเอี่ยมไปเที่ยวเนาะ
นั่นแหละ
ครับ อืมก็คือว่าทีนี้หลังจากในทุกรอบเวลาที่เขามานี่จะมีหมาหอนด้วยใช่ไหมพ่อ
ไม่ถ้าเขาตามหาเราไม่เห็นก็จะอย่างนั้นแหละคือจะส่งสัญญาณแต่อันที่จริงไม่มีหรอกครับ
อ๋อ ครับ อืม
มาฮอดเขาก็จ่มแม่นบ่ค่ะว่า
มาอยู่ยังไงไม่บอกเขาแล้วผมจะไปบอกยังไงไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
<chuckles> ครับ <chuckles> อืมครับ
<laughs>
ล่าสุดนี่คือว่าเขามาบอกว่าระวัง
ให้ดูให้ดี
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 อืมครับ
มันอาจจะมีการพลิก
ครับมันอาจจะมีการพลิก
แต่ว่ามาแน่
แต่ว่ามาแน่มันอาจจะมีการพลิกอืม
ใช่ครับ แต่มาแน่ มันอาจจะพลิกขึ้นบนพลิกลงล่าง
ครับ
หรืออาจจะพลิกไป2 ตัว 3 ตัวหรือเป็นเลขหน้าเลขหลังไม่แน่นะแม่ดวงอาจจะถูกและ แบ่งให้ผมเป็นล้านก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
โอ้
จัด12 ล้านเนาะ
สาธุ
นั่นแหละเนาะ
อืม
ก่อนเถาะ
<chuckles> ครับอืม
นั่นแหละ บางทีบ้านหลังนี้นะไม่ต้องห่วงนะตาเอี่ยมเดี๋ยวไม่ต้องไปเช่าแล้วหรือ เป็นอย่างนั้นนะครับ
<chuckles> ซื้อเลยใช่ไหมครับพ่ออืมครับ
นั่นแหละ นี่แหละมันไม่แน่นอนนะ
ครับ
มันไม่แน่นอนโอ้ฉันไม่มีโชคว่ะ มีทุกคนครับโชคแต่เราต้องทำให้ถูกเนาะ
ครับ ครับ อืมครับทีนี้ น้องติณภพนี่ก็มาบอกลุงเอี่ยมด้วยใช่ไหมครับ
บอกอันเดียว
บอกรอบเดียว
บอกรอบเดียวบอกคำเดียวคนนี้เขาไม่พูดมากเขาบอกคำเดียว
อืมน้องติณภพ
ติณภพเนี่ย
ครับ
มี FC ของเราหลายหลายคนนะพี่น้องเราหลายคนนะเห็น
ครับ
เลขตรงนี้
อืม
วันนั้นแหละวันที่เราจุดนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
แล้ววันที่นิวไปถ่ายเต็มๆนั่นแหละ
ครับ
เขาเห็น มีหลายคนนะที่เขาเห็นก็บอกเขาไม่อยากดูตาเอี่ยมหรอกเขาดูตรงนี้
อ๋อก็ดูตรงน้องติณภพใช่ไหมครับ
ก็ดูตรงน้องติณภพนี่แหละครับ
อืม
เขาเห็นเลยนะแล้วเขาก็หัวเราะว่าโอ้เป็นไปได้
ครับ
ถ้าจะว่าจัดฉากแล้วไปเอาเครื่องอิเล็กทรอนิกส์มาแล้วพวกเราก็จะไปเอามาจากตรงไหนใช่ไหม
<chuckles> ครับ
นั่นแหละ
ครับ
<chuckles>
เพราะว่านิวนะเขาบอกว่านิวจะได้อย่างว่า
ค่ะเพราะว่าเรา
ก็
อืม
ดวงดีกว่าหนูเดะพี่นิว
ใช่
ครับ
นะครับนิวเขาดวงดีนะฮะ
อืม ครับ อืมก็คือปีนี้มันเป็นปีของผมเนาะพ่อเนาะครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นอย่าให้ดวงตกก็คือทำบุญต่อบุญเติมบุญตามเอาไว้นะครับ
ครับ
ทำเอาไว้เถอะเนาะ
อืม
แล้วก็ขอฝากพี่น้องของผมทุกคนที่ดูกันอยู่ตรงนี้แหละที่เขาเรียกกันว่า
ครับ
FC แหละพี่น้องของผมทุกคนนี่แหละ
ครับ
ดูผมอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
อย่าเพิ่งรำคาญเด้อเนาะ
ครับ
ดูกันตรงนี้แล้วก็บอกกันว่า ให้ทำอย่างที่ผมบอกนี่แหละเนาะ
ครับ
ถ้าใครโชคมันตกจริงๆวันที่1กับวันที่16ใส่เลยครับครั้งละ100วันที่16 100วันที่1 100ใส่ไว้จนเราจะพอใจแล้วเราก็ค่อย ไปทำบุญนั่นแต่ไม่ใช่ว่าใส่แล้วเราพอใจแล้วเราไปถอนก่อนนะไม่ใช่
ครับ <chuckles> อือฮึ อือฮึ พอใจแล้วไปถอนมาใช้ใช่ไหมพ่อ
พอใจแล้วไปถอนไม่ใช่นะ
ครับ
อดบ่ไหวจั่งซี้เนาะ
ครับ
<chuckles>
ก็คือว่าจะมีแนวทางเพิ่มเติมเข้ามาเป็นตัวกันเนาะพ่อเนาะ
ตัวการ
ครับ แต่ตัวจริงๆเลขธูปจริงๆมันเป็น611
611 โดยไม่ลดไม่ทอนเลยยังอยู่ในสถานะเดิมเลยนะครับ
ครับ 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 แต่ว่าดวงจิตที่อยู่กับลุงเอี่ยมเขามาบอกให้ลดให้ทอนใช่ไหมพ่อ
ไม่เขาบอกให้ระวังพลิกหน้าพลิกหลัง
อ๋อเขาบอกให้ระวังพลิกหน้าพลิกหลัง
เลื่อนขึ้นลง
ครับ
พลิกหน้าพลิกหลัง
ครับเพราะว่ามันเคยเป็นใช่ไหมครับ
นั่นคือ
อันที่ว่าพ่อให้มา ตุ๊กแกร้องสองครั้ง
ตุ๊กแกร้องนี่นะอ้าวไม่ใช่ว่าไม่มีคนถูกนะมีนะ
ครับ
มีหลายคนด้วย
ครับ
นั่นแหละ
ครับแต่ว่า
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางของลุงเอี่ยมนะครับผม แนวทางล่าสุด ลูกชายของลุงเอี่ยมมาบอกนะครับผม ว่าระวังให้กลับขึ้นลงเอาไว้นะครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ